เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆครับ T2 ผู้ใกล้ชิดเทคโนโลยีรู้ดีว่า เทคโนโลยีช่วยเพิ่มความสามารถของมนุษย์ในการทำกิจกรรมต่างๆ และช่วยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังนั้นการดำรงชีวิตประจำวันของเราจึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเรื่องอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และก็รวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อำนวยความสะดวกด้วย สิ่งเหล่านี้ต่างต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตทั้งนั้นเลยนะ เทคโนโลยีสำคัญขนาดนี้เราก็ต้องมารู้จักประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีกันแล้วนะครับ 1. เพิ่มความสะดวกสบายในการดำรงชีวิต 2. ช่วยให้มนุษย์รู้วิธีใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด 3. สามารถนำเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิต 4. เพิ่มขีดความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสิ่งต่างๆ 5. เพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่มนุษย์ แต่เทคโนโลยีก็ไม่ได้มีแต่ประโยชน์หรอกนะเด็กๆ เพราะเทคโนโลยีก็ส่งผลกระทบต่อเราเช่นกัน เด็กๆ ตามทีทูมาฟังสิว่ามีอะไรบ้าง 1. ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย ก็เป็นเพราะว่าความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี ในการประดิษฐ์เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงไงล่ะเด็กๆ ทำให้สามารถสำรวจและนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ซึ่งอาจมีผลดีต่อเศรษฐกิจแต่ก็ส่งผลให้ธรรมชาติถูกทำลายได้เช่นกันนะครับ เช่นการใช้รถแทรกเตอร์ขุดเจาะหน้าดินอย่างที่เด็กๆเห็นนี่ไงล่ะ การระเบิดภูเขาเพื่อนำหินมาใช้หรือการใช้เลื่อยยนต์ตัดต้นไม้แทนเลื่อยมือก็ถือว่าทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ผลกระทบข้อที่2ก็คือเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบนี้ก็เนื่องมาจากเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้มนุษย์มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ซึ่งสิ่งที่เหลือจากการผลิตนั้นบางอย่างกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดมลพิษและตกค้างอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเรา อย่างเช่นขยะมูลฝอย น้ำเสียสิ่งปฏิกูลที่เราขับถ่าย ควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์หรือสิ่งปฏิกูลที่เราขับถ่ายก็ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะเด็กๆ ผลกระทบข้อที่3คือเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ก็อย่างสารเคมีที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและสาธารณสุขบางชนิดไงล่ะ ที่ทำให้เป็นอันตรายและตกค้างต่อสิ่งแวดล้อม สะสมในพืชสัตว์และแหล่งน้ำเช่นการใช้สารเคมีฉีดพ่นเพื่อกำจัดศัตรูพืชแบบนี้ การใช้สีย้อมผ้าแต่งสีในอาหาร แทนสีผสมอาหาร หรือการใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงหมูที่เด็กๆเห็นอยู่นี้ การใช้สารเคมีเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางหรือบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ เด็กๆจำให้ดีเลยนะ การใช้เทคโนโลยีโดยขาดการควบคุม และไม่มีการจัดการที่เหมาะสมทำให้เกิดการใช้เทคโนโลยีที่เกินความพอดี ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากจะทำให้ทั้งมนุษย์ สัตว์ และธรรมชาติ พื้นดินและแหล่งน้ำก็ปรับตัวตามไม่ทันทำให้ต่างได้รับผลกระทบต่อเนื่องกัน ดังนั้นมนุษย์จึงต้องพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมไปแล้วให้ดีขึ้น รวมทั้งต้องช่วยกันคิดและสร้างเทคโนโลยีที่มีประโยชน์สูงสุดในการใช้งานได้อย่างเหมาะสม โอ้สำคัญที่สุดก็คือต้องไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตนะครับ อย่าลืมเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแบบนี้เชียวนะครับ วันนี้ทีทูลาเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ